การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายประพันธ์ศรีนวล ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือเชียงใหม่ เป็นประธานส่งมอบโครงการติดตั้ง Solar Rooftop ภายใต้โครงการ หกสิบ ปี หกสิบ ความร่วมมือ หกสิบ การให้ กับสถานีกาชาดที่ สาม ตำบลช้างม้อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
การไฟฟ้าก็จะทำเพื่อสังคมช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการจัดทำโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคา เพื่อเป็นการใช้พลังงานสะอาด และก็เป็นการประหยัดพลังงานให้กับทุกหน่วยงานนะครับ หกสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ ซึ่งในจุดนี้เราก็ได้เลือกติดตั้งตรง จุดที่เชื่อมระหว่างอาคารตรงนี้นะฮะก็ทำให้มีภาพสูงสุดเป็นการประหยัดต่อเดือนนะครับไฟฟ้าต่อเดือนก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ห้ากิโลวัตต์ที่นี่นะครับ
และยังได้มอบอุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพทย์ได้แก่ ถังแดง ถังดำ ชุด พี พี อี ถุงพลาสติกสีแดงให้กับสถานีกาชาดที่ สาม